เราสามารถจัดพิธีสากลแบบไหนมารวมกับพิธีไทยได้บ้าง ถ้าจะทำการ์ดแต่งงานเนี่ยควรเลือกกระดาษแบบไหนดี เอ้ยทำไมเอาไฟล์มาเองราคาเท่าเดิมทำไมถึงไม่ถูกลง ในการ์ดแต่งงานเนี่ยเราควรที่จะใส่พิธีการลงไปด้วยหรือเปล่า แต่ไม่ช่วยเลือกอะไรเลยทำยังไงดีคะ แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดติดตาม Manita Wedding ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของรายการเกี่ยวกับถามตอบคำถามแล้วกันนะคะ ที่แบบมีคู่บ่าวสาวนะคะ หรือว่าลูกค้าเนี่ยถามกันเข้ามานิวก็เลยเลือกคำถามมาแล้วก็แบบมาพูดคุยกันจากประสบการณ์ หรือว่าจากไอเดียที่ได้คุยกับคู่บ่าวสาวที่แต่งงานไปแล้วนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อย่างคำถามแรกนะคะ เราสามารถจัดพิธีสากลแบบไหนมารวมกับพิธีไทยได้บ้างนะคะ อันนี้ก็ถ้าที่เห็นปัจจุบันเลยนะคะ ก็มีหลายรูปแบบด้วยกันเลยค่ะ อย่างเช่น ถ้าเป็นพิธีไทยเนาะ อย่างแต่ก่อนที่เราเคยเห็นเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยพิธีไทยก็จะจัดอยู่ในช่วงเช้าใช่ไหมคะ แล้วก็อาจจะเป็นเลี้ยงเที่ยงต่อ หรือว่าเว้นวรรคแล้วก็มาเลี้ยงเย็น หรือว่าจะแบบจัดงานฉลองเป็นอีกวันหนึ่งไปเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าในปีนี้นะคะ หรือว่าช่วงปลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีการจัดงานพิธีแบบไทยเนี่ย แต่ว่าเอามาจัดเป็นช่วงบ่ายแทน พิธีไทยก็อาจจะแบบมีการตัดให้มันสั้นแล้วก็กระชับลงนะคะ ก็จะเริ่มประมาณช่วงบ่าย พอเสร็จปุ๊บเนี่ยบ่าวสาวอาจจะไปมีการเปลี่ยนชุดเป็นการแบบพักผ่อนสักนิดนึง แล้วก็เริ่มงานเลี้ยงเลยนะคะ อันเนี้ยมันก็จะเป็นข้อดีทั้งตัวแขกเองด้วยที่แบบอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องตื่นเช้า หรือว่าตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวเองที่จะต้องเตรียมตัวเนี่ยก็เรียกว่าก็ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ แล้วก็ต่อกันเลยจากพิธีการแล้วก็เป็นงานเลี้ยง แล้วก็เดี๋ยวนี้เนาะเขาก็จะแบบจัด after party ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ feeling งานที่แบบต่อเนื่องกันไปเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งนะคะ ยังไงก็ลองแบบปรึกษาคู่ของเรา ลองปรึกษาครอบครัวของเราด้วยนะคะ ว่าเออถ้าแบบเป็นแบบนี้เนี่ยจะโอเคหรือเปล่านะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะที่นิวเจอมาก็คือตอนนั้นได้ไปร่วมงานแต่งงานของคุณเฟิร์สกับคุณตั้มนะคะ ซึ่งเขาก็มีการจัดงานพิธีการแบบไทยไปในช่วงเช้าแหละ แต่ว่าพิธีการสวมแหวนเนี่ยเขาเอามาอยู่ในช่วงบ่าย คือมันจะ feel เหมือนหนังฝรั่งเลยที่แบบว่ามีแบบเจ้าบ่าวไปยืนรอก่อนเนอะแล้วเจ้าสาวค่อยตามมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีการพูดคำมั่นสัญญากันนะคะ รวมถึงแบบคู่บ่าวสาวเองที่แบบได้พูดถึงเรื่องราวของกันและกันนะนี่ว่ามันเป็น moment ที่แบบซึ้งมากน้ำตาไหลพรากอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็มีการแลกแหวนกันจูบกัน คือมัน feeling ในหนังฝรั่งเลยอะไรเงี้ยนิวก็รู้สึกว่าเออมันเป็นอีกหนึ่งพิธีการที่แบบมันก็ดีนะที่เราจะแบบเอามาประยุกต์ใช้กับงานแต่งงานของเรา แล้วก็รวมถึงอย่างเช่นในส่วนของงานพิธีฉลองเนาะที่เห็นกันเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็คือจะเป็นการจัดเลี้ยงแบบ long table นะคะ แล้วก็คู่บ่าวสาวเนี่ยก็จะมีนั่งโต๊ะรับประทานอาหารไปพร้อมกับแขกเลย แล้วก็จะมีแบบเหมือนให้เพื่อน พื่อนๆนะคะ มาพูดถึงความในใจนะคะที่มีให้กับคู่บ่าวสาว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเพื่อนสนิทเราอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งนิวก็รู้สึกว่ามันเป็น moment อีก moment หนึ่งที่แบบน่าประทับใจอ่ะ เพราะว่าโดยปกติอ่ะเพื่อนก็คงไม่ได้มามีโอกาสมาพูดอะไรอย่างนี้กับเราอะไรเงี้ย แต่แบบพอมันเป็นวันพิเศษของเราอะไรเงี้ย เพื่อนที่สนิทของเราก็แบบมาพูดถึงกัน เป็นความรู้สึกดีๆที่มีให้กัน ก็รู้สึกว่ามันเป็นการสร้างความประทับใจอีกแบบหนึ่งเลยนะคะ ก็ลองคุยกันระหว่างคู่ของเราเองคู่บ่าวสาวนะคะ รวมถึงก็อาจจะลองปรึกษากับครอบครัวด้วยนะคะ ก็น่าจะทำให้เราได้งานแต่งงานที่แบบถูกใจกับทุกคนได้ค่ะ คำถามถัดมานะคะ ก็มีคำถามว่าถ้าจะทำการ์ดแต่งงานเนี่ยควรเลือกกระดาษแบบไหนดี ข้อนี้ก็จะบอกว่าถ้าเลือกที่มานิตาเนี่ยกระดาษไหนก็ดีไปหมด ตอบแบบนี้ได้ไหมเนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวอธิบายให้ฟังแล้วกันนะคะ เราอาจจะเคยได้ยินในเรื่องของแกรมกระดาษแบบ สองร้อย แกรม สามร้อย แกรมอะไรอย่างเงี้ย สามร้อยห้าสิบ แกรมเนี่ยมันคืออะไรนะคะ จริงๆแล้วแกรมเนี่ยมันคือน้ำหนักของกระดาษต่อหนึ่งตารางเมตร คือยิ่งฟังยิ่งงงเลยใช่ไหม แต่ว่าถ้าเอาง่ายๆนะคะ มันก็คือยิ่งตัวเลขที่แกรมเยอะขึ้นนะคะ กระดาษเนี่ยมันก็จะหนาขึ้นค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่เสมอไปค่ะ เพราะว่ามันจะขึ้นกับความฟูของกระดาษด้วย เนื้อกระดาษบางชนิดเนี่ยเส้นใยเนี่ยมันก็จะมีความฟูมากนะคะ มันก็จะทำให้ตัวกระดาษเนี่ยหนามากขึ้นหรือว่าแข็งมาก เพราะฉะนั้นถ้าให้ดีเนี่ยเออถ้าเราอยากจะมั่นใจว่าเอ้ยกระดาษมันหนาเพียงพอไหมอะไรเงี้ย ก็แนะนำให้แบบว่าจับกระดาษของจริงจะดีกว่า แต่ว่าถ้าโดยปกติถ้าทำการ์ดแต่งงานเนี่ยก็จะแนะนำว่าอย่างน้อยก็ให้มันสามร้อยแกรมขึ้นไปนะคะ อันนี้ก็จะความหนาที่แบบพอเหมาะนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกว่าแต่ละที่กระดาษแต่ละยี่ห้อนำเข้าจากแต่ละประเทศเนี่ยความหนาของกระดาษมันก็จะไม่เท่ากัน ส่วนผิวสัมผัสของกระดาษเนี่ยควรจะเป็นแบบไหนนะคะ ถ้าแนะนำเลยก็จากประสบการณ์เปิดมาสิบกว่าปีอะไรเงี้ย รวมถึงความชอบส่วนตัวด้วยละกันเนาะ ก็จะแนะนำเป็นกระดาษที่เป็นกระดาษไม่เคลือบนะคะ กระดาษเนื้อด้านเนี่ยมันจะให้ texture เวลาที่เราสัมผัสเนี่ยมันจะรู้สึกแบบละมุน แล้วมันก็จะให้ feel เข้ากับงานแต่งงานได้มากกว่านะคะ ถ้าเป็นของมานิตาก็จะเป็นพวกกระดาษไฟล์นะคะ กระดาษ signature หรือว่ากระดาษ box นะคะเนี่ยก็จะเป็นเรียกว่ากระดาษ uncoat ละกัน ส่วนความหนามันก็จะแตกต่างกัน ส่วนสำหรับใครที่อยากให้การ์ดมันดูพิเศษมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ย ก็จะแนะนำเป็นแบบกระดาษที่มันมี texture อย่างเช่นกระดาษ eggshell นะคะ อันเนี้ยถ้าพิมพ์สีเข้มๆเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกเหมือนหนังเลย อันเนี้ยก็จะแบบสวยมาก แล้วก็อีกอันนึงก็เป็นกระดาษ canvas นะคะ อันเนี้ยเวลาพิมพ์ออกมาแล้วงานก็ออกมาสวยเช่นเดียวกันเลยนะคะ แต่ถ้าใครที่แบบงานดีไซน์ของเราเนี่ยพวกสไตล์ภาพวาดสีน้ำอะไรพวกอย่างเงี้ยนะคะ นิวก็จะแนะนำให้แบบพิมพ์ลงกระดาษ drawing ไปเลยอันเนี้ยเพราะว่ามันจะให้ความรู้สึกแบบเหมือนมันวาดสีน้ำออกมาจริงๆนะคะ อันเนี้ยพิมพ์ออกมาสวยมากเลย ก็จะดูเหมือนจริงเลยแหละ ส่วนถ้าใครอยากได้ feel แบบ luxury ดูหรูหราวิบวับอะไรอย่างเงี้ยนิวก็จะแนะนำเป็นตัวกระดาษ sparkling นะคะ เพราะว่าตัวกระดาษเองเนี่ยมันจะมีความเป็นเนื้อมุกนะคะ เวลาที่เราพิมพ์สีลงไปเนี่ย อย่างถ้าพิมพ์พวกสีอ่อนๆนะคะ อย่างเช่นพวกสีครีม สีแชมเปญนะคะ หรือว่า สีชมพู dusty rose อะไรพวกอย่างเงี้ยมันจะเห็น texture ของผิวกระดาษที่แบบวิบวับด้วยเวลาโดนแสงอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะออกมาดูหรูหรามากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจริงๆแล้วตัวกระดาษเองเนี่ยมันขึ้นกับสไตล์ของการแต่งงานแล้วก็ความชอบส่วนตัวของคู่บ่าวสาวด้วยนะคะแต่ว่าถ้าจะเลือกยังไงก็แนะนำว่าลองจับของจริงดูก่อนดีกว่าอันนี้เราก็จะได้มั่นใจว่าเออเราชอบกระดาษตัวนี้จริงๆ ก็คำถามนี้นะคะฟังแล้วก็อาจจะอยากปาดน้ำตานิดนึงก็คือมีลูกค้าชอบถามว่าเอ๊ะทำไมเอาไฟล์มาเองเนี่ยราคาเท่าเดิมทำไมถึงไม่ถูกลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ก่อนที่จะตอบคำถามนี้จะอธิบายก่อนนะคะว่าถ้าเป็นไฟล์ที่เป็น template ที่เราทำเอาไว้แล้วเนี่ยคือเหมือนมันถูกสร้างมาบนมาตรฐานที่มันสามารถพร้อมพิมพ์ได้เลยนะคะก็คือมันเป็น standard อยู่แล้วเวลามีการแก้ไขอะไรเนี่ยก็คือแก้บน standard นี้แต่บางทีเนี่ยไฟล์ที่ลูกค้าทำมาเองอาจจะเป็นคู่บ่าวสาวทำมาเองหรือว่าเป็นดีไซเนอร์ดีไซน์มาให้เนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกต้องตามมาตรฐานงานพิมพ์อย่างแรกเลยเนี่ยทีมกราฟิกเนี่ยเขาจะต้องตรวจสอบก่อนว่าไฟล์เนี้ยมันอยู่ในมาตรฐานหรือเปล่าสามารถพร้อมพิมพ์ได้เลยไหมอย่างบางทีเนี่ยไม่ได้เผื่อ bleed หรือว่าขอบตัดตกมาอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะแบบไม่สามารถพิมพ์ได้อะไรเงี้ยนะคะก็อาจจะมีการต้องปรับแก้ให้หรือว่าถ้าบางทีเนี่ยมันไม่สามารถแก้ได้เนี่ยก็อาจจะต้องแบบติดต่อกลับไปที่ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะคะรวมถึงแบบอื่นๆนะคะอย่างเช่นเออไม่ได้ฝังไฟล์รูปมาหรือว่าบางทีฟอนต์เนี่ยอาจจะมีการแบบฟอนต์เด้งได้ตัวอักษรหายอะไรเงี้ยคือเวลาส่งไฟล์มาเนี่ยค่ะมันไม่ได้สามารถพิมพ์ได้ทันทีก็คือจะต้องมีทีมงานเนี่ยมาคอยแบบเช็ครายละเอียดแล้วก็ตรวจสอบก่อนนะคะว่าสามารถพิมพ์ได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้ก็จะต้องแบบมีการช่วยเหลือลูกค้านะคะมีการแก้ไขปรับเปลี่ยนให้หรือว่ากรณีที่ไฟล์นั้นเนี่ยมันไม่สามารถแก้ไขได้จริงๆอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะต้องมีการแบบติดต่อลูกค้าไปอาจจะต้องให้ทางลูกค้าเนี่ยปรับแก้อะไรเงี้ยมาให้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือเหมือนไม่ได้ต่างกันไม่ว่าจะเป็นใช้ไฟล์ของเราหรือว่าไฟล์ที่ลูกค้าทำมานะคะมันก็จะต้องมีขบวนการมี process ตรงนี้อยู่นะคะมันไม่ใช่แบบมาถึงเข้าเครื่องพิมพ์ได้เลยอันนี้ก็อยากจะให้ลูกค้าเข้าใจด้วยเพราะว่าเราก็อยากจะให้งานที่มันพิมพ์ออกไปเนี่ยลูกค้าได้รับไปแล้วจะ happy อะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีการตรวจสอบขั้นตอนมี process ที่ดีก่อนที่จะเอาไปผลิตได้ค่ะ คำถามอันนี้นะคะก็คิดว่าหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าในการแต่งงานเนี่ยเราควรที่จะใส่พิธีการลงไปด้วยหรือเปล่านะคะก็เชื่อว่าคู่บ่าวสาวหลายคู่เนี่ยก็อาจจะสับสนตรงนี้ว่าเอ๊ะเอายังไงดีนะคะนิวก็เลยมีเกณฑ์ง่ายๆมาละกันอย่างแรกนะคะว่าอ่ะถ้าเราจะใส่พิธีการลงไปเนี่ยอย่างเช่นคนที่จัดงานเช้าเลี้ยงเที่ยงเลยนะคะเราก็รู้สึกว่าเออเราอยากให้แขกทุกคนเนี่ยสามารถมางานเช้าได้แบบเวลาเราไปแจกเราจะบอกว่าถ้าสะดวกมาตั้งแต่เช้าเลยก็ได้นะแต่ถ้าแบบไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรหรือว่าคนที่จัดเช้าเลี้ยงเย็นแต่เราก็รู้สึกว่าอยากให้เขามาทั้งสองงานแหละทั้งเช้าด้วยแล้วก็เย็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็สามารถใส่ไปได้ทั้งพิธีการแล้วก็งานเลี้ยงฉลองลงไปให้ครบอะไรเงี้ยในการ์ดใบเดียวอันนี้นะคะก็เป็นแบบนึงส่วนอีกแบบนะคะที่ อาจจะแบบกลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยแยกกันไปเลย อย่างเช่น งานเช้าเนี่ยเราเน้นเป็นแขกผู้ใหญ่ ส่วนงานเย็นเน้นมีแต่เพื่อนอย่างเดียวเลยนะคะ อันนี้นิวก็แนะนำว่าให้แยกการ์ดสองใบไปเลย อันนึงก็คือเป็นส่วนพิธีการช่วงเช้าก็ไว้สำหรับแจกแขกผู้ใหญ่นะคะ ส่วนอีกอันนึงที่เป็นของเพื่อนเนี่ยก็เป็นเฉพาะพิธีการที่เป็นงานฉลองอย่างเดียวเลยนะคะ อันเนี้ยก็คือแยกสองกลุ่มชัดเจนไปเลย แต่ก็จะมีอีกอันนึงนะคะที่นิวคิดว่าคนส่วนใหญ่อาจจะเป็นแบบนี้ก็คือมันจะเป็นเหมือน subset เนาะทั้งงานพิธีการแล้วก็งานเลี้ยงเนี่ยก็จะมีคนบางกลุ่มที่เป็นกลุ่มเดียวกัน อย่างเช่น งานพิธีการตอนเช้านะคะแล้วก็มีเลี้ยงตอนเย็น แต่เราก็อยากจะให้แขกทุกคนแหละมางานเลี้ยงตอนเย็นของเรา แต่ก็จะมีแค่แขกบางกลุ่มนะคะ ที่เราจะเชิญไปตอนเช้า ก็จะแนะนำว่าเราก็จะมีการ์ดสองใบแนบกันละกัน อย่างถ้าคนที่ไม่ได้แบบจะให้เชิญไปงานเช้าด้วยเนี่ยเราก็แจกเป็นการ์ดใบเดียวที่เป็นก็จะเขียนว่าพิธีงานฉลองนะคะ แต่ถ้าใครที่เราอยากจะเชิญไปงานเช้าด้วยเนี่ยเราก็อาจจะทำเป็นการ์ดที่มีไซส์เล็กลงมานะคะ เรียกว่าเป็นแบบเหมือนการ์ดแนบไปนะคะ ก็ก็จะใส่ซองไปที่ทั้งเป็นการ์ดเชิญที่เป็นงานฉลองตอนเย็นนะคะแล้วก็การ์ดที่เป็นงานพิธีการ อย่างเช่นบางทีอาจจะเป็นแบบแขกผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่ที่เราอยากจะให้เขามาในตอนเช้าด้วยนะคะ เขาก็จะได้เป็นการ์ดสองใบ อันนี้ก็จะช่วยลดความสับสนของแขกได้ด้วยนะคะ ที่แขกจะมาแบบเอ๊ะมาต้องไปตอนเช้าไหมหรือต้องไปตอนเย็นไหมต้องไปพิธีการด้วยไหมอะไรแต่ว่าถ้าแนะนำเพิ่มเติมก็คือเวลาที่เราไปแจกการ์ดเนี่ยค่ะ เราก็อาจจะมีบอกเพิ่มเติมว่าเอออยากให้เขาไปช่วงไหนด้วย อันนี้เป็นการ confirm เรื่องระยะเวลาให้ได้ดีอีกอย่างด้วยค่ะ อันนี้นะคะก็ไม่รู้ว่าปรับทุกข์หรือเปล่านะคะ หรือว่าเป็นคำถามก็คือเขาถามมาว่าแฟนไม่ช่วยเลือกอะไรเลยทำยังไงดีคะอะไรอย่างเงี้ยอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนิวคิดว่าประมาณแบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนอะส่วนใหญ่งานแต่งงานนะคะเราก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นสิ่งที่โฟกัสไปที่เจ้าสาวเนอะส่วนใหญ่เนี่ยเจ้าสาวก็จะเป็นตัวตั้งตัวตีนะคะ ในการที่เราจะเลือกของแบบโน้นแบบนี้เลือกธีมเลือกสีเลือกอะไรต่างๆก็แบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะฉะนั้นไม่ใช่เราคนเดียวนะคะ ไม่ต้องกลัวไม่มีเพื่อน แต่ทีเนี้ยจากที่นิวคุยกับหลายๆคู่จากคุยกับบ่าวสาวป้ายแดงมาอะไรอย่างเงี้ยก็มีเทคนิคอันนึงที่นิวคิดว่าเออมันมันดีที่จะนำมาใช้ก็คือตัวเจ้าสาวเองเนี่ยค่ะเขาก็จะเป็นคนเลือกมาก่อนในสิ่งที่เขาชอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่ะเลือกการ์ดเลือกธีมงานหรือว่าเลือกการตกแต่งอะไรเงี้ยก็จะแบบเป็นเลือกสไตล์ที่ตัวเองชอบมาก่อนอาจจะสัก สามสี่ อย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เราต้องมั่นใจก่อนนะว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่เราชอบจริงๆ แล้วเราก็จะค่อยเอามาให้เจ้าบ่าวเขาช่วยตัดสินใจอีกทีนึงว่าเนี่ยใน สามสี่ อันเนี้ยเออคุณเจ้าบ่าวคุณเลือกแบบไหนคะอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเขาเลือกมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องมั่นใจนะว่าเอ้ยเราจะไม่ไปลังเลทีหลังเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะไม่จบก็ต้องเข้าใจว่าถ้าเราจะให้เขาเลือกตั้งแต่แบบศูนย์เลยจะไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะค่อนข้างยากนิดนึงสำหรับผู้ชายนะคะแต่ว่าถ้าเรามี choice มาให้แล้วก็คิดว่ามันจะทำให้ง่ายขึ้นในการที่เจ้าบ่าวเขาจะตัดสินใจเลือกแล้วก็ ฝากถึงตัวเจ้าบ่าวเองด้วยนะคะ อันนี้ก็ต้องแบบอยู่ให้เป็นนิดนึงนะคะ ไม่ใช่แบบว่าเอ้ยเจ้าสาวถามมาแล้วแบบเอออะไรก็ได้แล้วแต่เธออะไรเงี้ยนิวคิดว่ามันก็อาจจะทำให้เจ้าสาวเองเนี่ยอาจจะแบบน้อยใจได้อะไรได้นะคะ ถึงบางทีเราอาจจะแบบฉันก็ดูไม่ค่อยออกนะ แบบสี rose pink กับ dusty pink มันต่างกันยังไงอะไรเงี้ย แต่เราก็อาจจะต้องช่วยเลือกช่วยคอมเมนต์นิดนึงนะ เพราะยังไงแล้วเนี่ยมันก็เป็นงานแต่งงานของเราก็เจ้าสาวเขาจะได้รู้สึกแบบทุ่มเทได้เต็มที่ในการเตรียมงาน เพราะเขาก็รู้สึกว่าเออเนี่ยเขาอ่ะมีเจ้าบ่าวหรือแบบคุณแฟนคอย support ตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นงานแต่งงานของเราก็จะได้ออกมาอย่างราบรื่น แล้วก็มีความสุขในขั้นตอนการเตรียมงานด้วยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจริงๆก็มีเทคนิคดีๆนะคะ จากคุณพลอยคุณกัสนะคะ ที่นิวสัมภาษณ์เป็นบ่าวสาวป้ายแดงนะคะ ก็เดี๋ยวลองคลิกไปดูต่อเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกของเรานะคะ ที่ทำเกี่ยวกับคำถามคำตอบอะไรอย่างนี้เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดใครมีแบบความคิดเห็นเพิ่มเติมอะไรยังไงมุมมองอื่นๆนะคะ ก็ลองคอมเมนต์เพิ่มเติมกันมาได้ หรือว่าใครมีคำถามที่แบบอยากให้นิวลองมาตอบให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามนะคะ ในคลิปหน้าว่าจะเป็นเรื่องอะไรค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ